มันมีกระดูกแล้วก็เลย
ขึ้นมาใครรู้ไหมเป็นเจ้าหน้าที่ของพวกเราไหม
พวกเราที่ไหนพี่ลงไปนี่แหละ
ไม่ใช่ ขวานี่นะขวาอย่างเดียวเหรอ โอ้
เสื้อไปเลย
เสื้อ อันนี้เขาเรียกบ่ออะไรพี่บ่อร้อยสายไฟมันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมมันไม่สามารถทะลุกันได้ใช่ไหมพี่
ไม่ได้
อ๋อ
บ่อร้อยสายไฟใต้ดิน
ลองแทงไม่รุดลองแทงหลัง บางนะบางตอนนี้ทีมงานไปแล้วนะครับรับแจ้งว่าถูกยิงด้วยอาวุธปืนตอนนี้ทำ CPR อยู่
น่าจะมี2 เดือนครึ่งครับ นี่ไอ้นี่ไปไหนอ่ะ
มันเป็นยังไงพี่ตอนพี่ลงไปครั้งแรก
ก็ สูบน้ำก็เจอเลยครับก็ลงคือลงไปก็เจอเลย
พี่ลงไปทำอะไรครับ
คือผมได้รับผมอยู่เขตวัดเลียบผมได้รับงานจากเขตราชบูรณะให้มาตรวจสอบสายไฟชุด
ครับ
นี้ซึ่งมันมีปัญหาอยู่
ครับ
ซึ่งปัญหาในที่นี้คือไฟดับนะ
ไฟดับ
คือสายอ่ะมันชำรุดทำให้ไฟดับแล้ว
อือฮึ ครับ ครับ
ผมเลยมาซ่อม
ครับ
แล้วผมก็เช็ค ระยะมาเรื่อยๆจนเจอบ่อนี้
อ่าฮะ
ผมก็เปิด
คือต้นเหตุที่ไฟดับเป็นเพราะบ่อนี้
สูบน้ำ ไม่ทราบครับพี่
อ๋อเราไม่ทราบ
ใช่
แล้วเรามาที่บ่อนี้ใช่ไหมพี่
ใช่เรามาที่บ่อนี้แล้วก็สูบน้ำแล้วก็เจอ
ครับ สูบน้ำออก
ใช่สูบน้ำ
อันนี้มันเป็นบ่ออะไรครับ
บ่อพักสายไฟฟ้าใต้ดิน
บ่อพักสายไฟฟ้าใต้ดินพอเราลงไปเราเจอเลยเราปีนบันไดลงไปใช่ไหมพี่
ใช่ปีนบันไดลงมา
ครับแล้วสภาพตอนที่เราเห็นตอนแรกเป็นยังไง
ก็ แต่เงี้ย <laughs> ตามนี้เลยอะพี่ไม่ได้ไปขยับอะไรมาก
เหรอ ก็มีแค่โครงกระดูกที่เป็นหัวมนุษย์
ใช่ครับก็เป็นเศษกระดูก
ว่า
แล้ว
ครับ
เราสูบน้ำออกไหม
สูบ
อ๋อสูบน้ำออก
เรา
ต้องสูบตอนแรกมีน้ำอยู่
มั่นใจตั้งแต่แรกเลยไหมว่าเป็นโครงกระดูกมนุษย์
ไม่มั่นใจก็ต้องเรียกทีมเขามาช่วยดูช่วยอะไร
เรายังไม่มั่นใจ อ๋อแล้วก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ใช่ไหมพี่
ครับผม
แล้วบ่อนี้คนนอกคนอื่นทั่วไปสามารถลงไปได้ไหม
ไม่ ไม่ได้ครับพี่
ก็ไม่ได้คือเป็นท่อเดียวเลยท่อตันใช่ไหมพี่
คือบ่อพักอ่ะมันคือบ่อพักสายตามชื่อมาแหละระหว่างบ่อพักสายมันก็จะมีท่อเล็กเชื่อมกัน
ครับ เชื่อมกัน
ประมาณท่อเนี่ยรัศมีไดมิเตอร์มันประมาณ5 นิ้ว
แต่คนเข้าไปไม่ได้แน่นอน
เข้าไม่ได้แน่นอน
คือถ้าจะตกลงไปตายหรืออะไรก็คือต้องบ่อนี้บ่อเดียว
ต้องผ่านปากบ่อนี้อย่างเดียว
แล้วตอนเรามีปิดบ่อไว้ไหมตอนแรก
มีปิดครับแต่
คนอื่นเปิดได้ไหม
ที่มา ผมเจอรอยเปิดอยู่
เจอรอยเปิด เอางี้พี่เราคุยกันนะเบื้องต้นพี่คาดว่าถ้ามีคนเปิดแล้วเอาคนลงไปใส่อย่างเงี้ยทำได้ไหม
อาจจะได้ครับ
อาจจะได้เพราะว่าฝาท่อใครก็เปิดได้นะใช่ไหมพี่
แต่มันต้องใช้วิธีมันมีวิธีของมันเองมันมีเหลี่ยมมีอะไร
อ๋อเหรอต้องใช้เครื่องมือไหม
ใช้แฉลงครับ
ต้องใช้แฉลงเปิด
อืม
โอเค
แต่ก็ต้องมีพื้นฐานมีความเชี่ยวชาญสักหน่อย
ใช่ต้องมีท่าทางมีเชี่ยวชาญอบรมมา
คนเดียวสามารถทำได้ไหมเปิดท่อเนี่ย
ยากมาก
ยากมาก
ครับ
คือต้องมากกว่าหนึ่งคน
ส่วนใหญ่ผมจะสองคนใช้การไฟฟ้าใช้สองคนเปิด
อ๋อโอเคครับ